สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงบี้ก็ได้มาอยู่ที่บ้านแม่บัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้แม่บัวบอกว่าเดี๋ยวจะตำกล้วยให้กินจัดไปนะครับ FC เดี๋ยวเรามาดูฝีมือของแม่บัวตำกล้วยครับ เอาละครับ ตอนนี้แม่บัวนะครับสวัสดีแม่บัวครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย
แม่บัวจะทำตำกล้วย
เอาละครับทุกคนวันนี้แม่บัวโชว์ฝีมือตำกล้วยนะครับ
ค่ะ
นี่คือกล้วยตานีใช่ไหม
ค่ะ
นะครับมา ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูฝีมือแม่บัวตำกล้วยกันนะครับผม
แม่บัวจะตำกล้วยวันนี้นะ
ครับผม
ทุกวันไปทำโรงทานแม่ไม่ได้ตำ แม่ตักแม่เป็นแผนกตักตักใส่ถุงแจกคน
อ๋อแม่บัว
ค่ะ
เวลาอยู่โรงทานนี่คือไม่ได้ตำเนาะ
ไม่ได้ตำแม่บัวจะเป็นแผนกตัก
ครับ
ตักแจกคน แต่ตอนหลังๆนี่ไม่ได้ตัก
อ๋อ ครับ
ถ่ายรูปอย่างเดียว
ถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> เออ
ก็เรามีช่องมีอะไรแล้วแม่ก็เป็นมือกล้อง
ครับ
มีแต่นั่นน่ะ ไอ้มือ ไอ้ทีมงานเขาใช้คนเป็น20
ครับ
กว่าคน
โอ้20 กว่าคนเลยนะ
20 กว่าคนเพราะของต้องเป็นกระบะมืด
ครับ
มันต้องหั่นมันต้องเตรียมแล้วก็มีคนมือตำ
ครับผม
มือตำบูบอีกประมาณ5มือตำปรุงอีก1
อ๋อครับผม
เตรียมของหั่นของหั่นมะเขือหั่น มะเฟือง
นะครับ
มะนาว
ตอนนี้นะครับแม่บัวนะครับก็กำลังตำกล้วยนะครับ FC นะครับผม
ค่ะ
นี่นะครับโชว์ฝีมือนะครับ
ค่ะ
ส่วนน้องจ๊อบยังไม่ได้ขึ้นมานะครับทุกคนนะครับ
รออีกไม่นานยังทำงานอยู่งานไม่เสร็จ
ครับผม
เถ้าแก่เขาดึง ที่จริงเสร็จไปหลังหนึ่งแล้วแล้วยังไม่เคลียร์เงินให้แล้วดึงไปทำอีกหลังใหม่
ครับ
แกก็บอกแกจะเร่งมือจะทาสีให้มันหมดเลยเขาว่า
ครับผม
อารมณ์เสียเหมือนกันน้องจ๊อบนะอยากขึ้นมา
เข้าใจครับ
แล้วดูเหมือนว่าเถ้าแก่นี่จะดึงอยากได้จ๊อบทำงาน มันก็จริงอยู่หรอกทำงานต่อมันก็ได้เงินเพิ่ม
ครับ
แต่มันเหนื่อยแล้วลงไปเดือน จะ2 เดือนละ ไม่เคยไปนานแบบนี้นะ
ครับ
เที่ยวก่อนนะไปแค่25 วัน ก็มีเมื่อวานนี่ FC
ครับ
บางน้องจ๊อบอ่ะเขาไปมีเมียใหม่แล้ว บางคนก็บอกว่าน้องจ๊อบอ่ะทิ้งแม่บัวไปแล้ว
ครับ
แม่บัวก็เลยว่าก็แล้วแต่มันแล้วแต่เวรแต่กรรมมันแล้วแต่ไอ้นั่น มันไม่ได้เป็นแต่คู่เราคู่อื่นๆขนาดอยู่กันมานานยังเลิกลากันก็มี คำว่าพรหมลิขิตเนี่ยก็ไม่รู้มันจะลิขิตอยู่กับเรานานแค่ไหน
ครับผม
บางคู่ก็อยู่กันจนตายบางคู่ก็มีการหย่าร้างเลิกลามันก็แล้วแต่
สวัสดีน้องจ๊อบครับสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้ FC ก็ดูอยู่เนาะนะครับแม่บัวกำลังตำกล้วย แม่บัวคุยเลย แม่บัวคุยกับจ๊อบเลยผมได้ถ่ายโอเค พูดถึงจ๊อบโทรมานะฮะ
กำลัง แม่ตำกล้วยอยู่นี่เห็นไหมนี่
ตำกล้วยอยู่
แม่ตำกล้วยนี่
ได้ยินไหมล่ะ
ตำกล้วยกินในบ้านเรานี่แหละ แมงกะบี้มาหามาถ่าย
ใช่
มัน ไม่เป็นไร ที่เขาทำงานสกปรก
อ๋อไม่เป็นไร ก็ที่ทำงานเนาะ
ค่ะ
ช่างก็เปื้อนทั้งหมดแหละ
มาเนี่ยมาตำกล้วยนี่มาตำบูบนี่แม่ไม่มีแรงตำนี่
นี่ <laughs> ไม่มีแรงตามแล้วนะครับทุกคนนะ
ไม่มีแรงตำนี่มันเมื่อยแขน
นะครับ อ๋อเดี๋ยวก็เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่เนาะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเราเมื่อไหร่
<laughs> เอ้ยเมื่อไหร่เว้ย
คนตอแหล
<laughs> เซ็นเซอร์ดีไหมเนี่ย <laughs> นี่คู่รักเขาคุยกันเด้อ FC
คนตอแหล
นะ อ๋อน้องจ๊อบทาสีอยู่ใช่ไหม
ทาสี
อ่ะไม่เป็นไรเราก็ลงมือละเลงเลยนะครับ FC มาดูฝีมือแม่บัวนะฮะ นะครับ สวัสดีแม่บัวนะครับตอนนี้แม่บัวกำลังตำอะไรครับผม
ตำกล้วย
ไหนแล้วก็ในมือคืออะไรครับ
มะเฟือง
โอ้ตำกล้วยนี่เพิ่งรู้เขาใส่มะเฟืองด้วย นะครับ
ใส่มะเฟือง
ครับ
มะขามเปียก มะนาวแล้วแต่บางคนก็ใส่มะยมแล้วแต่มี
ครับ
ใส่หลายอย่าง
ครับ
ใส่ต้องเปรี้ยวเปรี้ยวให้ถึง
เปรี้ยวให้ถึง
เพราะว่ากล้วยมันฝาด ก็มีเผ็ด
อ๋อ
มีเค็มมีหวาน
ครับ นี่
ค่ะ ตำไปก่อน
เอาแล้วครับทุกคน
ยังขาดมะขามเปียกยังลืมเมื่อกี้ไม่ได้หยิบมาหลังบ้าน
ไม่เป็นไรตามไปก่อนครับตัวนี้ นี่นะครับ วันนี้จะได้ชิมฝีมือนะครับแม่บัว
คน ตำกล้วยในกรุงเทพก็เยอะนะที่เขาหาบขายนะเขาหาบขายแล้วเขาไปนั่งตำ
อันนั้นแหละครับ เยอะเยอะจริงๆตามกล้วยกรุงเทพเยอะมากเลย
เยอะ แต่บางคนเขาไม่เคยกินเขาก็ไม่นั่นแต่บางคนแม้แต่คนไทยก็กินนะ
ครับ
ต้องตำนานหน่อยต้องตำให้บูบ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้บูบละเอียดก่อน
ครับตอนนี้
แล้วค่อยปรุงเครื่อง
แม่บัวกำลังตำนะฮะจับสากตำกล้วยนะครับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อกี้น้องจ๊อบก็โทรมาหานะครับผม เติมพลังนิดนึงนะครับ
<laughs>
ก็อยากจะให้มาเร็วเนาะมาช่วยกันตำกล้วยหน่อย
ค่ะ
นะครับไม่มีแรงตำแล้ว อ๋อต้องตำแบบนี้
ตำให้กล้วยนี่มันบูบก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องปรุง
โอ้มันต่างจากตำมะละกอเลย
กลาง
ต่างกันมาก
ค่ะ คือมะละกอนี่เขาจะตำเครื่องแล้วก็เอาเส้นลงไม่ให้ช้ำ
นะ FC ซูมให้ดู อืม
แต่กล้วยเนี่ยถ้ามัน
ต้องช้ำ
ไม่แหลกละเอียดเราก็เคี้ยวไม่ได้มันก็ชิ้นใหญ่
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
อืม มันต้องละเอียดเนาะ
ค่ะ
นะครับ
นี่แหละที่ไปตามทำโรงทานบางคนเขาไม่รู้จักเขาก็บอกว่าอะไรมันคืออะไร
มันคือตำกล้วยไง
ค่ะ
อืม
มันคืออะไรเขาบอกเขาว่าเพราะว่าน้องจ๊อบมาไม่ถ่ายเอาตอนตำถ่ายเอาแต่เครื่อง
อ๋อ
ที่เขาหั่นเตรียมไว้น่ะ
อืม
แล้วว่ามันคืออะไร
นี่ครับ
แม่ก็ต้องอธิบายไปแล้วว่ารสชาติมันออกจะมาเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวาน
อ๋อแม่บัวนะครับบอกรสชาติของตำกล้วยนะครับทุกคน
อร่อยค่ะ ค่ะ
ตำกล้วยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกไงนะเป็นอาหาร
เป็นอาหารแบบว่าเป็นอาหารกินเล่นกิน
ของชาวตะโกนเลยไหม ตำกล้วยเนี่ย
ทั่วทุกจังหวัดนั่นแหละแถบภาคอีสาน
อ๋อแถวภาคอีสานนะ
ค่ะ
จะนิยมภาคอีสานนะเพราะแถวบ้านผมไม่ค่อยมี
มันเป็นเมี่ยงค่ะมันเป็นเมี่ยงเมี่ยงอีสาน
อ๋อหรือว่าเรียกอย่างว่าเมี่ยงอีสานเนาะ
ค่ะ ถ้าเมี่ยงเมืองเหนือก็มันจะเป็นใบที่เขาหมักอะนะอันนั้นเมี่ยง
อืม อ๋ออันนั้นเคยกิน
มันเป็น ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเมี่ยงเมืองเหนือถ้าเมี่ยงภาคกลางก็จะเป็นแบบมะพร้าวคั่วกุ้งแห้งกุ้งแห้งแล้วก็
อ๋อเข้าใจแล้วโอ้ทำไมแม่บัวมีความรู้เยอะแยะเลยนะทุกคน
มะพร้าวคั่วแล้วก็กุ้งแห้งแล้วก็ทำน้ำจิ้มแล้วก็มะนาวหั่น
เออ อ่า อืม
ถ้าเมี่ยงเมืองจีน
เมืองจีน
เมืองจีนก็จะมีหมูหยอง
อืม
หอมแดงซอยหรือเปล่าแล้วก็มีมะนาวหั่นแต่ใส่หมูหยองแต่เขาใช้ผักกาดแก้วห่อ
ครับ อืม
แต่เมี่ยงภาคกลางเนี่ยเขาจะใส่ใบทองหลางห่อ
โอ้ เมี่ยงภาคกลางใบทองหลางเป็นยังไงครับ
ค่ะ ใบทองหลาง
ใบลักษณะ ใบใหญ่ไหม ใบทองหลาง
ก็เท่ากับชะพูนี่แหละ
อ๋อคล้ายๆใบชะพูนะ
ค่ะทองหลาง
อืม
เหมือนว่าความใหญ่ความเล็กกับประมาณว่าหรือว่าอาจจะเล็กกว่าชะพูแต่มันยาวๆหน่อยเขาก็จะมาห่อเมี่ยงของเขาก็มี
ครับ อืม
หอมแดงพริกซอย หอมแดงพริกซอยแล้วก็มี มะพร้าวคั่ว
อืม
กุ้งแห้ง
ครับ
แล้วเขาก็ทำน้ำจิ้มรสชาติหวานเปรี้ยวอ่ะแหละ
กุ้งแห้ง
ใส่แล้วก็ห่อนะคะเมี่ยงภาคกลาง
อืม
เมี่ยงคนไทย
เมี่ยงคนไทยเมี่ยงภาคกลางนะครับ
ค่ะ เมี่ยงอีสานนี่ก็เป็นแบบนี้แหละมาตำ
อืม
กล้วย
โอ้โหตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเริ่มละเอียดแล้วเนาะนะครับเริ่มแหลกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องเอามะขามมาใส่หรือเปล่าไม่รู้
ต้องรอแม่บัวชิมนะฮะ
มันไม่เปรี้ยวมันก็
เพราะงั้นแม่บัวต้องไปเอามะขามมาเนาะนะครับผม ใช่ไหมแม่บัวต้องใส่มะขามใช่ไหม
กลัวไม่เปรี้ยว
ต้องเอามะขามมาเนาะนะครับ
ค่ะ ใส่มะกอกด้วย
ตอนนี้นะครับแม่บัวใส่มะกอกปลานะฮะ
จะได้นัว จะได้นัว
โหมะกอกมันหอมอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ครับแม่บัวตำกล้วยนะวันนี้นะฮะนี่
บางคนเขาก็ไม่ใส่มะเขือเทศ แต่บ้านแม่ใส่ทุกอย่าง
ใส่ทุกอย่างนะครับคน
ค่ะ ประยุกต์
นะครับ
ใส่ทั้งมะเขือเทศใส่ทั้งมะกอก แต่บางบ้านเขาก็ไม่ใส่มะเขือเทศเขาไม่ใส่มะกอก
ครับ
แม่เวียงยังพูดอยู่วันนั้นนะ
มันต่างกันเนาะ
เดี๋ยวแม่ไปเอามะขามแป๊บหนึ่งหลังบ้าน
จัดไป นะครับเดี๋ยวเอามะขามก่อนนะทุกคนนะครับ
มะขามเปียก
แล้วตอนนี้นะครับแม่บัวก็ไปเอานี่มาแล้วนะครับมะขามเปียก และที่กำลังทำอยู่นี่คือ นะครับ
ตำกล้วย
กำกล้วยนี่คือปลาร้า เป็นตอนเลย FC นะครับ
ตำกล้วยขาดปลาร้าไม่ได้ค่ะต้องใส่ปลาร้านัวค่ะ
โอ้โห ผมว่ามันน่าจะทุกตามมานะที่มันจะขาดปลาร้าไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ไม่หอมนะ
ต้องใส่นัวค่ะ
โอ้ FC ครับผมอยากให้กลิ่นทะลุเข้าไปในจอเลยนะ
<laughs>
มันหอมนะ
อ้าวสิ่งที่ลืมขาดไม่ได้
นั่นก็คือ
มะเขือเหลือง
มะเขือเหลืองมะเขือแก่เหรอหรือไง
มะเขือคืน
มะเขือคืน
เขือคืนในคู่กับตำกล้วยค่ะ
นี่ครับแม่บัวบอกว่ามะเขือขื่นมันคู่กับตำกล้วยนะฮะ
เนี่ยต้องใส่ขาดไม่ได้ ค่ะ
นี่นะครับทุกคนนะ มา สีสันวันนี้จริงๆนะ
ขาดไม่ได้
เอาละครับ มาผมอยากจะเอาแม่บัวเนี่ยไปนั่งอยู่แบบกระท่อมหรือว่าเรือนไทยสักอย่างอะเนาะมันจะเข้ากันนะ FC เนาะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าเป็นละครก็เป็นละครแนวย้อนยุคพีเรียดนะครับ นะครับเห็นน้องจ๊อบแบบอยากใส่ชุดไทยใช่ไหมเดี๋ยวแมงกะบี้จัดให้นะฮะ <laughs> รอน้องจ๊อบมาก่อน
ค่ะ
นะครับเผลอๆนี่พาไปอยุธยาเลยนะ
<laughs>
<laughs> เอาจริง
นั่นแหละเขาชอบ
เพราะว่าเมืองเก่าถ้าใส่ชุดไทยต้องไปอยุธยานะครับทุกคนนะ
ค่ะ
นี่นะครับ
ถ้าจ๊อบกลับมานั่นแหละเราจะยกครกยกอะไรขึ้นรถเตาด้วย
นะครับยกรถ
เตาด้วยเราจะไปปิกนิกกันตามป่าตามอะไรตามสถานที่ค่ะ
จัดไปนะครับจัดไปนะฮะ นี่นะครับทุกคนดูขั้นตอนในการทำนะครับทุกคน นะครับใกล้แล้วนะครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือมะเขือเหลืองนี่ต้องใส่ตำกล้วยกับตำกระท้อน
นี่
ค่ะ
นะครับผม
มันต้องเป็นของคู่กัน ค่ะ
นี่นะครับมะเขือเหลือง อันนี้มะเขือขื่นใช่ไหม
มะเขือคืนค่ะมะเขือคืนแก่
มะเขือขื่น อ่อนๆไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่อร่อยเหมือนแก่แต่ไม่มีก็ต้องเอาเขียว
โอเค FC อ๋อถ้ามันไม่มีจริงก็ต้องเอาเขียวเนาะแต่ว่าเหลืองอร่อยกว่านะ
ถ้าไม่ ค่ะแต่ถ้าไม่ ค่ะ
นะครับ คนตำเป็นนะครับยังไงเขาก็รู้วิธีนะครับ FC นะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือรสชาตินะครับ
อืม
ที่มันขาดไม่ได้เลยนะใครๆถ้าเกิดว่าใครๆก็ตามเป็นใช่ไหมแต่คราวนี้คุณต้องดูรสชาติครับ
ค่ะ
เอาเครื่องเริ่มเดินแล้วทุกคนนะฮะ โอ้ยนะครับ นี่ตำอย่างแม่บัวนี่คือครบรสครับผมมันต้องเป็นขั้นตอนแบบนี้ นะครับ เอาแม่บัวทักทาย FC หน่อยเร็วมองกล้องหน่อยเร็วพูดคุยหน่อยพูดคุยด้วยตามไปด้วย
จ้ามาค่ะ
เรียกแขกนะครับ
เตรียมมาชิมตำกล้วยกับแม่บัวนะคะ
<laughs> อืม
วันนี้แม่บัวโชว์ฝีมือ
อ่า
ไปตำกล้วยกับเขาแต่แม่บัวไม่ได้ตำไปเป็นทีมงานไปช่วยกัน
อืม
ค่ะมันมีมือตำมือปรุงน้องจ๊อบอยู่น้องจ๊อบก็เป็นมือตำบูบ
ตำบูบเขาเรียกว่าตำบูบเนาะ
ค่ะตำบูบแล้วก็มีมือปรุงต่างหากมือปรุงน่ะเป็นสาวโย้ยขึ้นร้อยนักจัดรายการวิทยุ
เอาเหรอ อ่ะตอนนี้แม่บัวชิมรสชาติอยู่นะครับทุกคนนะครับจะได้ปรุงเพิ่มได้นะครับตอนนี้ ตักปลาร้ามานะครับผม
จืดนิดนึง
โอเคจืดนิดนึง
ต้องเติมปลาร้า
นะครับจืดนะทุกคน อ่ะพร้อม
เราใส่จานนี้จะพอไหมนี่
ครับผมพอ
กลัวมันเล็กไป
นี่นะครับและแล้วนะครับ ตำกล้วยนะครับก็เสร็จอย่างสมบูรณ์แต่ถ้ามันจะสมบูรณ์มันก็ต้องกินนะครับ <laughs> ไม่งั้นตามให้ใครกินใช่ไหม พร้อมที่จะจ้ำข้าวเหนียวนะทุกคนนะฮะ
นี่ไงคะหน้าตา อันนี้มันเราไม่มีพริกแดงเราใส่พริกเขียว
อ๋อใส่พริกเขียวนะครับ
ถ้าใส่พริกแดงสีสันมันก็จะแดง น่ากินกว่านี้
ครับผม
แต่แม่บัวไม่เป็นไรแม่บัวไม่กินเผ็ด
ครับผมก็กินเผ็ดน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหฟังเสียงขอดครกนะ FC นะโอ้โหมันแบบมันใช่เลยนะ
<laughs>
มันต้องแบบนี้ เหมือนกินข้าวหมดหม้อต้องขอดหม้อนะทุกคนนะ
มาค่ะ มาค่ะมา ชิมตำกล้วยกับแม่บัวเปรี้ยวเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มแต่ไม่เค็มมาก
นี่ แต่ไม่เค็มมากกลมกล่อมนะฮะ
ค่ะ ค่ะกลมกล่อม
โอ
แต่จ๊อบ้ มาตำปีหนึ่งจ๊อบบอกไม่เคยชิม
ไม่เคยชิม
พอเข้ามาชิมนะได้ปีกว่าเขาบอกอร่อยอร่อยกว่าส้มตำอร่อยกว่าส้มตำจ๊อบบอก
อร่อย อ่ะ แม่บัวจับ จานขึ้นมาโชว์ FC หน่อยแล้วนะครับมาให้ FC ยั่วๆหน่อยจับสองมือนะจับสองมือใกล้ๆครับ นะครับเอา
นี่ตำกล้วยของแม่บัวค่ะ
นี่ครับตำกล้วยของแม่บัวนะครับผมโอ้โหดูดิโอ้โหน่ากิน FC
ค่ะ ขาดกระถินขาดกระถินแกะเม็ดกระถิน
กระถินเรามีไหม
มี
นี่มี
หลังบ้านบอยก็มี
หลังบ้านผมมีเหรอ
มีที่หลังบ้านน่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ติดกับริมรั้วน่ะมันมีต้นเม็ดกระถินน่ะเม็ดกระถินแก่มาแกะ
<laughs> โอเค ผมไม่รู้เรื่องเลยครับห้องเช่ามีเม็ดกระถินอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะทุกคน
ค่ะ กระถินแกะมาโรย
ก็จะครบใช่ไหมครับแม่บัว
ค่ะ ค่ะก็จะครบ
โอ้โห
ประมาณนี้
น้องจ๊อบถ้าน้องจ๊อบดูอยู่นะครับรีบมานะ ครับรีบมานะครับน้องจ๊อบนะครับ
<laughs> อันนี้เราก็ กินข้าวกลางวันไปด้วย
คือมันเที่ยงพอดีนะครับ FC
ค่ะ ค่ะเที่ยงพอดีกินข้าวกลางวันไปด้วย
หลังจากที่กินข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายคอนเทนต์กันนะครับผม
นี่ก็มีแกง
โอ้โหนะ สุดยอดจริงๆนะครับ FC วันนี้นะครับแม่บัวนะครับก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเนาะ FC เนาะ นะครับ
แม่บัวเคยทำกับข้าวขายเรื่องกับข้าวนี่แม่บัวเป็นอยู่แล้ว
เป็นคู่รักที่เขาเรียกว่าเรียบร้อยที่สุดนะครับ <laughs> ที่สุดเลยนะเนี่ย นะครับ
อันนี้เป็นแกงอะไร
เอาละครับตอนนี้นะครับแม่บัวนะครับก็
ค่ะอันนี้เป็นแกงเห็ด
มีแกงเห็ดนะครับมีตำกล้วยตำกล้วยคือพระเอกนางเอกของงานเลยนะครับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้อะไรนะแม่บัวจานแรกอะ
อันนี้เป็นแกงมะเขือ
มะเขือไม่ใช่ซุปใช่ไหม
ไม่
แกงมะเขือ
แก
ใช่ไหม
งไอ้นั่น แกงหมูหรือแกงไก่
ไม่รู้เหมือนกัน
แกงไก่แกงไก่แกงไก่ใส่มะเขือ
เดี๋ยวให้แม่บัวดูก่อน เอ๊ะถ้าแกงต้องเป็นน้ำหรือเปล่าครับแม่บัวมันแห้งนะ
เป็นน้ำอันนี้มันแห้งมันหนาวไง
อ๋อโอเคโอเค
มันหนาวแล้วคะน้ำน้อย
ครับ
ที่
อ่ะ
ที่เขาตัก
อันนั้นคือ
ที่เขาตักมาให้นะเขาไม่เอาน้ำเยอะไงพอดีมัน
แหม
อากาศมันเย็นมันก็เลย
อันนี้น้องหมาแม่บัวนะฮะ ชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
<laughs> น้ำเพชร
น้ำเพชรนะครับน้ำเพชรนี่แบบว่าขอจองปลาไว้ก่อนเลยนะ เออนี่
อันนี้สงสัยจะเป็นย่างปลาส้มปลาส้มปิ้ง
กูปลาส้มเปรี้ยวๆเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องระวังก้างนิดนึง FC ปลาส้มมันก้างเยอะนะฮะแต่รสชาติมันโอเคนะ
แต่มันต้องใส่จานมันถึงจะนั่นนะปลาส้มปิ้งจริงๆมันถึงมีพริกอย่างนี้
โอเคปึ๊บ
นะเราก็จะกินข้าวกันเอาไม่พอ
อะไรไม่พอ
จานไม่พอ ใส่ปลา เดี๋ยวแม่ลุกไปเอาอีก
โอเคนะครับผมโอเค ครับเป็นไงบ้างครับได้ดูแม่บัวตำกล้วยนะครับฝีมือสุดยอดนะครับทุกคน ก็อยากให้น้องจ๊อบกลับมาเร็วเนาะนะครับจะได้มาถ่ายคอนเทนต์คู่กัน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ